สองชั่วโมงผ่านไป
วันนี้นะครับผมก็ จะเดินกลับบ้านนะเพราะว่าผมไปกินเหล้าไม่ใช่ไม่ใช่เหล้าซาซาซิมิเนะกับเพื่อนนะครับ แล้วงั้นแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับไม่งั้นกูโดนแฟนตบแน่นอนครับร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ากลับไปแฟนจะอยู่หรือเปล่าแฟนอาจจะไปเที่ยวก็ได้ใช่ไหมลองคิดดิ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมก็เอ้ยตัวหาเลยวะ อืมลองเดินเข้าไปใกล้ๆสิ เออนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ดูเหมือนว่าฉันจะเจอเป้าหมายแล้ว นายคือผู้ชายในตำนานสินะ
เออใช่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 
เฮ้อฉันเจอสักที
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าฉันจะต้องจัดการแกยังไงล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระเบิดไฟ
อ้า ลำแสงสวรรค์
โล่จากพระเจ้า ฮะกระจอกสิ้นดี
หน่วยแก แกเลิกเล่นเกมได้สักที
แล้วที่ทำอยู่นั้นคือในเกมหรือไง
เฮ้ยเด็กเปรตอย่า พูดภาษาแกโตแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เด็กๆนะ
ก็เรื่องของผมครับพี่
กูเริ่มหมดความอดทนกับมึงแล้วนะไอเด็กเปรต กะชากใจ ปรานี้ไอเด็กเปรตน่าจะตายไปแล้วแหละ
หวัดดีหาฟ
โอ้ชิบหายแล้วมันยังไม่ตาย
ู
เอาแล้วชิบหายแล้วกู
รำแสงพิฆาตดวงตา
อ้า ตากู อ้าวเหี้ยกูตายเลย
คราวหน้าก็อย่าเศร้ากับผมนะครับ เฮ้อตายสักทีแกเอาละฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วก่อนที่ น้ำจะบ่นฉันเดี๋ยวสั่งซักผ้าสิบวันนี่กูตายแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคบ๊ายบายครับอีโบหรือใครก็ตาม
ไปไกลๆเลยไอเด็กเปรต
มันอยู่ไหนวะ กูยังไม่เห็นมันเลย มาสักกะที
โอ้ยแม่งเจ็บชิบหาย
ทำไมนายถึงมาช้าจัง
เอาพวกกูปะทะกับตำนานมันมันจะไวได้ไงล่ะ
เออ กูเข้าใจ แต่นายก็ไม่ควรมานานขนาดนี้
ขอโทษครับ
ให้โอกาสนะ ไม่งั้นงอน อืม
โอเคครับ
ยังไงก็ตามฉันมีแผนใหม่แล้วแหละ
แล้วมันคือแผนอะไร
เดี๋ยวนายก็รู้
โปรดติดตามตอนต่อไป
กูบอกตรงๆนะไอคลิปที่กูทำนี่แม่งไร้สาระจะ รู้สึกว่า มันว่ามันจะน้อยลงนะไอวีโอแต่ก็ อย่างน้อยก็มีบทพูดทำให้มันไม่น่าเบื่อแล้วครับโอเคครับบ๊ายบายสเกนเน็กตาม